ท่านผู้มีเกียรติครับ intergamesparkvdo Udonthani ขอนำท่านเข้าสู่การแข่งม้าเที่ยวที่เก้ารายละเอียดมีดังต่อไปนี้ครับ
รายชื่อผู้ขี่ม้าแข่งและน้ำหนักเพิ่มลดระยะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรในเที่ยวที่เก้าหมายเลขหนึ่งไทยรักสงบสมรักซองหมายเลขสามหมายเลขสองพลพยัคฆ์เนรมิตเพิ่มห้าปอนด์ซองหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองกอตุรกีสมคิดเพิ่มแปดปอนด์ซองหมายเลขเจ็ดหมายเลขสามมาน้องบลูสำลีเพิ่มสิบเอ็ดปอนด์ซองหมายเลขห้าหมายเลขสี่เคฟอกยุทธนาเพิ่มสิบสี่ปอนด์ซองหมายเลขแปดหมายเลขสี่กอทนายดีเด่นนำชัยเพิ่มสิบสี่ปอนด์ซองหมายเลขหนึ่งหมายเลขห้ามาลัยทองโชคดีลดสองปอนด์ซองหมายเลขหกหมายเลขห้ากอเหนือตำนานมณีแดงลดสองปอนด์ซองหมายเลขสี่ค่ะ
ม้าแข่งที่เก้าอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้ เหนือตำนานเป็นตัวนำคู่กับตุรกี ไปสี่ขณะนี้ตุรกีเป็นตัวนำเหนือตำนานเป็นตัวที่สองพลพยัคฆ์ที่สามถัดไปเป็นมาลัยทอง ทนายดีเด่น ที่โค้งป้ายสามขณะนี้ ตุรกีเป็นตัวนำพลพยัคฆ์เป็นตัวที่สองเหนือตำนานที่สามมาลัยทองที่สี่ ถัดไปเป็นมาน้องบู เคฟอก ไปสิบจากทางตรงขณะนี้ตุรกียังเป็นตัวนำพลพยัคฆ์เป็นตัวที่สองมาลัยทองที่สามมาน้องบูที่สี่ถัดไปเป็นเหนือตำนานขณะนี้ ตุรกียังเป็นตัวนำพลพยัคฆ์เป็นตัวที่สองแล้วมาลัยทองที่สามเคฟอกที่สี่ขณะนี้ตุรกียังเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่เก้าตุรกีหมายเลขสองกชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดเจ็ดเจ็ดวินาทีพลพยัคฆ์หมายเลขสองชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดเก้าสี่วินาที มาลัยทองหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดเก้าแปดวินาทีไทยรักสงบหมายเลขหนึ่งชนะที่สี่เวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดหนึ่งศูนย์วินาที